สำหรับใครที่เคยไปท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งน่าสนใจมีการผนวกเอาเรื่องของเทคโนโลยีมาประกอบด้วยนะครับก็คือการทัวร์ที่มีชื่อว่า
ค่ะ
Tablet Tour Guide นะครับขณะนี้มีการนำร่องใน3วัดแรกของจังหวัดเชียงใหม่แล้วซึ่งเป็นโครงการของทาง sipa นะครับที่ให้คนไทยและชาวต่างชาตินั้นสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการท่องเที่ยวได้ครับ นายพงศักดิ์อริยะจิตไพศาลผู้จัดการสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือ sipa สาขาเชียงใหม่เปิดเผยว่าโครงการ Ancient ล้านนาเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สามารถเล่าถึงเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่สำคัญในจังหวัดเชียงใหม่ผ่านภาพและเสียงในรูปแบบแอนิเมชันผ่านบริการ Tablet Tour Guide ซึ่งถือเป็นแห่งแรกในประเทศไทย
สำหรับโครงการ Ancient ล้านนานี้ครับเป็นโครงการที่เราทำแพลตฟอร์มในเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ซึ่งโดยปกติเนี่ย เราใช้ในเรื่องของ การพูดคุยโดยผ่านทางไกด์หรือผ่านทางข้อมูลที่ทางนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นค้นคว้าหามาใช่ไหมครับแต่ว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการลักษณะที่ว่าเราใช้การเล่าเรื่องผ่านแอนิเมชันจะเป็นเรื่องของดิจิทัลล้วนๆเลยนะครับซึ่งน่าจะเป็นที่แห่งแรกในประเทศไทยนะครับที่เราใช้ในเรื่องการเล่าเรื่องโดยการเรื่องของแอนิเมชันขึ้นมาครับ
PancakeKhemanitOfficial นักแสดงชื่อดังบอกเล่าประสบการณ์การใช้ tablet tour guide เธอบอกนะครับว่าคล้ายกับการย้อนเวลาไปในอดีตสามารถที่จะเห็นภาพเรื่องราวได้อย่างชัดเจนพร้อมกับเชิญชวนชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวบริเวณถนนคนเดินเชียงใหม่มาใช้บริการนี้โดยมีให้เลือกถึง6ภาษาครับทั้งไทยอังกฤษจีนญี่ปุ่นฝรั่งเศสและเยอรมันเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและยังมีโอกาสได้ทำบุญร่วมกันด้วย
วันนี้ได้ลองยังรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกอินมากเพราะรู้สึกว่า บางทีเราเป็นคนไทยเองเรายังรู้เรื่องราวเหล่านี้ไม่ละเอียดและไม่หมดเลย แต่พอมาแบบนี้แล้วเนี่ยได้ดูภาพสวยๆฟังเสียงไปด้วย และมีตั้ง 6 ภาษาคือเป็นใครก็สามารถมาฟังได้ทั้งนั้นนะคะ ก็ อยากจะเชิญชวนทุกๆคนที่ได้มาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ เราเป็น3วัดแรกเริ่มต้นเลย อยากให้ได้มาลองใช้กัน แล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยค่ะ
โครงการนี้เริ่มนำร่องใน3วัดแรกในจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้แก่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารวัดเจดีย์หลวงวรวิหารและวัดสวนดอกพระอารามหลวงค่าใช้จ่ายในการใช้บริการครั้งละ50 บาทโดยรายได้ในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า โดยไม่หักค่าใช้จ่ายนั้นจะร่วมทำบุญให้กับแต่ละวัดด้วยครับ